สมาทหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกมะกังสุ สารทิวะเนตานิคะเหตวา อิน สี อินริยานิรักขันติปัณฑิตาติ อัทโค อปราเทวตาภควันภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา คีลังเชวาปะลีคัง อินทลิขีลังโอหัจจะมา มะ มา โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันทิเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต ขมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเหทังเทวกายังปูปริปูเรสันติตีอัทโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวส ทะสะสุโลกธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหนติคทา ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังขัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีต อตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปตาติอะเหสุงเสยยากาปิไมหังเตตะราหิเอปิเตภิกขเว ภะ ภวิสัน ภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอะระหันโตสัมมาพุทธาสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตะปรมา เยวะเทวตาสันติปติตา เก เกวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตราหิอาจิคิสามิ มิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตยิสามิภิกขเวทวกายานังสามามิ นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว กาวะกายานัง นะมามิตัง สุณาทะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ สาสิ สาสิสามีติ เอวัม เพเตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะ เอทะ เอตะทะโวจะ สีโลกะสีโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะกุมมาตะทิสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปูทูสีหวะ สีหาวะ สัตลีนาโลมะมัง สาภิสัมคุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปปะ สันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสเต ปะยัตตวาวะเนกาปิละวัฏฐะเว ตะโตอามันตะยิสัทธา สาวะเกสาละเน ระเต เทวกายา อภิทันตาเตวินาสทะภิกขโวเตจะ อะตัปปะระมะ กะรุงสัตวาพุทธัส สะสาละนังเตตัมปาตุระหุญาณังอะมะนุสสานะทัสสะนัง อเปเกต ตะ สัตตะมัทธคุงสหัสสัง อัฏฐสัตตริงสตังอเก สาสหัสสานังอะมะนุสสา นะมัทธสุง อเปเก นัต นัตตะมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาอะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวรัก ววัคขิวานะจักขุมาอะโตอัมมันตะเยสัทธาสวาเกสรนังสารเนระเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานะทะภิกขโวเยโวหังกิตตะยิสามิคิรามิ คะนุปุ ปุพพโสสัตตะ สหัสสวะยักขากุมมากาปีลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยสัสนิสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมินตังวานังชะ สหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิราติสะหัสสา ยิกขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขา นานัสสะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทนามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สามีติง วะนัง เวสามิตาปัญจะสตา ยักขา นานัตนะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทนะโมทนามานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมีติง วะนัง กุมภิโรราชะคะหิโกเวปุลลัสสะวิ นิเวสนัง ภิญโญนัง สะตะ สหัสสัง ยักขานัง ปะ ปิ รุปาสติ กุมภิโรราชะคะหิโกโสปาคะสมินติงวานัง ปุริมันจาทิสังราชา ทะตะรัตโทปะสาสาติ คันทัพพานังอธิปติ มหารา มหา มหาราชายสิ สีโสปุตตาปิสัตตะภาหะโว อินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตสุ ชิมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน ปุติ ปิสัต ตัสสะภะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทนามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สมินติงวานัง ทักขินันจะ ทิงทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสาสิ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัสสีโสปุตตาปิสัตตะมะภะหะโว อินทนามามหัพพาลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสัสสิโน มโมทะมานา อภิกาโม ภิกขูนะ ภิกขูนัง สมินตัง วนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสโสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัพพลา อินทมันโตสุติมันโต วัณณวันโต ยัสสัสสิโน โมทะ มานาอภิกามุง ภิกษุภิกขูนังสมิตังวนัง อันตรัญจะทิสังราชากุเวโรสัปปตาสาติ ยิขานังอาธิปติมหาราชายาสัส สีโส ปุตตาปิสัตตะภหาโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสโสสิ โมหมานาอภิกามุงภิกขุภิกขูนัง สุมินตังวนังปุริมะ ทิสังทะตะรัตโททักขีเนนะวิรุณกโหปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจักตารโรเตมหาราชาสุมันตาจตุโรทิสา ทัพ ทัตทัลละมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัฏเวตาสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสสามายากุ เตนุ ทุ เวนเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสาหะจันทโนกามะเสโทจะกินนุมันทุกินนุ กินมันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตะเนเสโนจะคันทโพ นะ โลราชาชะโนภโก อาคูปัญจสิโขจะเวติมภรูสุริยวัจสาเอเตจันเมจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ พิ โมทะมนาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางอาทุทาคูนาภ สานาคาเวสาลาสหตัชชกา กัมพสัตตะ สะตะรา อาคูปายาคาสหายาทิภิ ยามุนา อะ ทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะสมินติงวานังเยนาคาราเชสหสาระหะหะรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสทา เตวนะมัชฌะปัญจาจินตราสุปันนาอิติสเตนามังอาภายันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมะมา เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิ วาหาหิอุปหะ หันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสุมันทังอสุรา สิตาภา ตโรวาสวัตเต ภา วัส ภาตโรวาสวัตเต เสเตอิทธิมันโตยัตนิสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวขะสะเวปะจิตติสุจิตติจะมหาราโชนะมุจีสหะสตัญจะปาลิปูตานังสัพเพจโรจะนามกาสันนัตถิวาภาลิงเสนังราหุพัท ทะมุปาขมุงสะมะโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมินติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสาสหะเมตะกะรุกะรุ กรุณากายิกาอาคูเทวาอายัสสิโนทะเสเตทะ สะทากะยาสัพเพนานัสตะวันนิโนอิทธิมันโตสุทธิมันโตวันนะวันโตยะสัส สิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตาสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะเทวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริคะปุรักขิตาสุริยัสสูปนิตาเทวาสุริมาคูสุริปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวา อาคู มัณฑะละ ทะวะลาหะกา วาสูนัง วาสะโว เสฏโฐ สักโกปาคุ ปุรินทะโก ทะเสเต ทะ ทะสะทากายา สัพพะ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสิสิโน โมทกามานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมินสมิติงวนัง อาทาคูสหาภูเทวาชลมัคคิสิคาวิ รีวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจตาจะอัคเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูเวสะวะเนสิโน ทะเตทะเสเตทะสะทากายา สัพพะนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนาวันโตยะสัสสิโน ธัมมะกาม โมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมินตังวนัง สมานา มหาสมนามาสุ สามานุสุตะตะมาขิทธาปะทูสิกา อาคูอาคูมโนปะทูสิกา